สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับริสาอีกครั้งนะคะ วันนี้หนูจะพาทุกคนมาทำเมนูอาหารเช้าแบบง่ายๆ แล้วก็เร่งรีบค่ะ ที่สำคัญยังเป็นเมนูอาหารเช้าเพื่อสุขภาพด้วยค่ะ วันนี้ที่หนูจะทำนะคะก็คือ Scramble egg กับ Avocado Toast ค่ะ วัตถุดิบของเราอันแรกนะคะ ก็จะเป็นขนมปังค่ะ นี่เลย ขนมปังนี่แล้วก็มีเป็นอะโวคาโดนะคะ นี่หนูหั่นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เป็นเนยนะคะ นี่เป็นเนยเค็ม แล้วก็ไข่ไก่2ฟองนะคะพริกไทยดำแล้วก็เกลือค่ะ และที่สำคัญนะคะ หนูยังมีชีสด้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตอกไข่ค่ะ ไข่2ฟองนะคะ เดี๋ยวเรามาตอกเลยนี่ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงด้วยเกลือ ใส่เกลือลงไปนิดนึงให้มันมีความเค็มๆหน่อยนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ นี่ บิดลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตีทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ให้ไข่แตกเลยนะคะ นี่ ให้ไข่ทุกอย่างมันเข้ากันเลยนี่ ทุกอย่างมันเข้ากันแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเสริม อันนี้เป็น option เสริมนะคะ คือหนูจะใส่ชีสลงไปด้วยใน Scramble Egg เพื่อให้มันมีความแบบว่ายืดๆนิดนึงบอกเลยว่าอันนี้อร่อยแน่นอนค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ นี่ ใส่ลงไปเลย ใส่ชีสลงไปเลย มาเสร็จแล้วเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีค่ะ โอเค ทีนี้พอทุกอย่างเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็เปิดเตาอันนี้ฟึบ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำ เริ่มการผัดได้เลยค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็คือใส่เนยลงไปนิดนึง นี่ใส่เนยลงไปเลย พอให้เนยละลายนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ไข่กับชีสที่เราคนไว้ด้วยกันนะคะ ใส่ลงไปเลยนี่ น่ากินมาก สุดยอด โอเค เสร็จแล้วเราก็คนนะคะ ให้มัน ฟืบนี่ คนเลย ให้ชีสมันละลายนะคะ น่ากินสุดๆ นี่ค่ะ Scramble egg ของเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปใส่จานก่อนเลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนยที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่เนย เราถูก่อนรอบหนึ่ง เอาไปทาที่กระทะก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาขนมปังเนี่ยวางลงไปเลย ฟึบ โอเค แล้วก็ grill ให้มันแบบว่ากรอบๆเลยนะคะ มันจะได้แบบว่าอร่อยๆ grill ลงไปเลย ก็ช่วยกดมันลงไปนิดนึงนะคะ นี่ใช้อันนี้ก็ได้ กดมันลงไปหน่อย นี่ช่วยมันหน่อยฟึบ ตอนนี้นะคะ ขนมปังเราก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ปิดเตาแล้วก็เอาขึ้นกันเลยค่ะ นี่ฟึบ โอเค เอานี้ขยับไปข้างๆก่อน นี่ก็คือขนมปังที่เรา grill เสร็จแล้วนะคะ นี่สีสวยมากนี่เลย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอา scramble egg ของเรานะคะ ใส่ลงไป วางลงไปข้างบนก่อนนะคะ นี่ฟึบ หอมมาก เดี๋ยวเราจะมีวาง scramble egg เข้าไปเลย ฟึบ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาอะโวคาโดเรียงข้างบนเลยค่ะ นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่เลย สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยด้วยพริกไทยดำข้างบน ก็จบไปแล้วนะคะกับขนมปัง Avocado toast นะคะ กับ Scrambled Egg ก็บอกเลยว่าเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่ง่ายแล้วก็ healthy มากๆเลยนะคะ แถมเพราะว่าขนมปังเนี่ยหนูก็ใช้เป็นขนมปังคีโตนะคะ ก็คือไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลนะคะ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ แล้วก็คนที่กินคีโตนะคะแล้วก็แถมคนที่เป็นเบาหวานก็ยังทานได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ไปกระตุ้นอินซูลินค่ะ แถมตัวอะโวคาโดเนี่ยก็ยังมีสรรพคุณที่มีประโยชน์อีกมากมายเลยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะสั่งขนมปังก็สั่งได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะคะ ก็วันนี้หนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย